เราจะมาทำน้ำแข็งกัน
นี่ลูกแข็ง น้ำแข็งลูกบอล
แข่งลูกบอลเออทำแข่งลูกบอลดิ
ได้ แ
นี่
เป็นไง
ม่เห็นใน Shopee แม่เลยลองซื้อม
รูปร่างก็จะ
ลองซื้อมา
า
นี่
จาก Shopee
ได้
ลองทำน้ำแข็งที่ทำน้ำแข็งนะ
ที่ทำน้ำแข็ง
ที่ทำน้ำแข็ง
นี่
เราเปิดก่อน
มันทำไง มันจะเป็นยังไงที่ทำน้ำแข็ง
นี่เป็นซิลิโคน
อ๋อซิลิโคนเป็นอย่างนี้
แล้วก็แม่พิมพ์
อืม
รูปร่างก็จะประมาณนี้แหละ
อ๋อ ข้างในจะเป็นอย่างนี้ลูกกลม
เป็นกลมๆอย่างนี้เลย แล้วเราก็เท
แล้วก็ใส่น้ำ
น้ำใส่ลงไปเลย
เทน้ำใส่เข้าไป
เดี๋ยวหนูเป็นคนปิดนะ
ได้เลยพี่มีนาเป็นคนปิด ใส่เข้าไปเลย
ค่อยๆปิดลูกเดี๋ยวน้ำมันจะออกข้างๆค่อยๆกด
แล้วก็กดให้น้ำไม่เป็นไรน้ำล้นไม่เป็นไร
น้ำจะก็ ล้นจะล้นออกมา
ไป
น้ำมันจะล้นออกมา กดปึ๊บน้ำจะล้นออกมา
น้ำพุ
จะเป็นน้ำแข็งเป็นก้อน
เป็นน้ำแข็งก้อนๆนี่
ๆโอ
เป็นน้ำพุเลย
้
แล้วเราก็เอาไปแช่เย็น
เอาไปแช่เย็น
ไปแช่เย็น
ประมาณ
สัก
สักหนึ่งคืน
หนึ่งคืน
หนึ่งคืน
แล้วเดี๋ยวเรากลับมาดูกัน
ดูกันอีกทีว่ามันจะเป็นรูปทรงแบบไหนนะ
เป็นรูปทรง เรามาต่อจากเมื่อวานนะ
มา
ที่เราทำน้ำแข็งทิ้งไว้ เราแช่ไว้หนึ่งคืนแล้ว
เราเอาน้ำส้มมาใส่
น้ำแข็งที่เราแช่ไว้หนึ่งคืน
ใช่
นี่ได้ละน้ำแข็งทำเอง
ได้แล้ว ทำเองเราจะมาลองดูกัน
ลองดูแกะดูดิ
โอ้
ดิมันเป็นรูป
นี
กลม่อ๋อลูกกลมๆ
เป็นอย่างนี้
น้ำแข็งทำเอง กลมๆละลายนะลองดูดิสองอันนี้
เดี๋ยวเราจะลองเทใส่แก้วนะ นี่
ลูกกลมๆ
เป็นลูกกลมๆนี่
ไปอีกเรื่อง
ใส่แก้วนี้
เอาใส่นู่นใส่ถ้วยนั่น
โอ้ ใส่เลย
น้ำแข็งทำเอง
น้ำแข็งเราทำเอง
สวยอ่ะ
ใส่น้ำส้มไป
เดี๋ยวใส่น้ำส้มกินกันเย็น
รสชาติเป็นยังไงเนาะ
โอ้โหน้ำแข็งทำเอง อ๋อ นี่ถ้าจะซื้อเข้ามาเป็นอย่างนี้ อย่างนี้ กลมกลม
กลม
ดื่ม
น้ำแก้ว
เป็นแก้ว
โอ้โหจนแก้วแล้ว
สดชื่น
สดชื่น
สดชื่นน้ำแข็งทำเองกินกับน้ำส้มอร่อยอร่อย
ทำน้ำเอง กินกับน้ำผลไม้
ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดติดตามกด subscribe ด้วยค่ะบ๊ายบาย